สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือทุกท่านน่าจะได้เรียนรู้สิ่งที่พระองค์ท่าน พระบรมชนากาธิเบศรนะคะท่านได้ พระราชทานไว้ให้นะคะตั้งแต่ พื้นดินจนขึ้นไปถึงท้องฟ้านะคะแล้วก็พระองค์ท่านได้มองโดยรอบนะคะมองโดยรอบ เอ่อใส่พระราชฤทัยในทุกๆรายละเอียดเพื่อให้เราได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับ ธรรมชาตินะคะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับอยู่ร่วมกับ สิ่งมีชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็น พวกเราด้วยกันนะคะมนุษย์ด้วยกันและ ที่เขาเป็นสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็น
วันนี้ผู้ต้องขังสองหมื่นเก้าพันแปดสิบเอ็ด
สัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าหรือ
คนจากเรือนจำหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแห่ง
แล้วก็ธรรมชาติดินน้ำลมไฟนะคะก็
ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษปี
พระองค์ท่านก็ได้ให้เราได้ได้เรียนรู้ธรรมชาติ
สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี
ดินเป็นยังไงน้ำเป็นยังไงลมมาทิศไหนนะคะแล้วก็เราจะใช้ประโยชน์จาก
เยี่ยมชมพื้นที่การจัดการฝึกอบรมและโคกหนองนาในบริเวณเรือนจำโดยในวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเสด็จพระราชดำเนินตรวจเยี่ยม
พลังงานธรรมชาติที่เป็น พลังงานไฟ จากแสงอาทิตย์อย่างไรนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเชื่อว่า ทุกท่านได้รับการ อบรมมาแล้วแล้วก็ได้ผ่านหลักสูตรมาแล้วใช่ไหมคะก็เป็นเรื่องที่
และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ครูคุณธรรมและผู้ต้อง ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง
ถือได้ว่าทุกๆท่านนั้นได้รับวิชาที่เป็นสุดยอดของโลกใบนี้นะคะก็คือความโชคดีที่ทุกท่านได้ได้เรียนรู้แล้วก็ข้าพเจ้าก็เป็นผู้หนึ่ง ที่มีโอกาสในชีวิตที่ ได้ได้เรียนรู้นะคะได้เรียนรู้ซึ่งก็ยังเพิ่งเริ่มเรียนรู้ก็ต้องอาศัยเวลาที่จะสั่งสม ไปเรื่อยๆก็ก็ก็นี้ขอมาร่วมกับทุกๆท่านนะคะในการที่เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะไปด้วยกันแต่ว่าเชื่อว่าหลายท่านนำไปแล้ว
และในวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เรือนจำกลางคลองเปรม
<laughs> หลายท่านนำไปแล้วนะคะก็ขอบคุณที่วันนี้ ให้การต้อนรับที่อบอุ่นแล้วก็ขอบคุณที่ทุกท่านน้อมนำเอาศาสตร์ แห่ง แห่งพระราชานะคะศาสตร์ที่เป็นเรื่องที่ จะทำให้ชีวิตของทุกๆท่านมีความสุขมีความมั่นคงไม่ใช่เฉพาะต่อตนเองเท่านั้นเมื่อทุกท่านมีความสุขและมั่นคงก็ความสุขอันนั้นนะคะก็จะแผ่กระจายก็จะแผ่ออกไปให้กับทุกคนทุกท่านที่ท่านรัก หรือที่ท่านจะไม่รักแต่ท่านก็จะเริ่มรักนะคะเพราะว่าพอพวกเราได้มาทำอะไรต่างๆด้วยกันแล้วเนี่ยเราก็จะรักกันเพราะเราเชื่อในเรื่องเดียวกันนะคะและเรื่องที่เราเชื่อก็เป็นเรื่องที่ มนุษย์ทุกคน พึงมีพึงเชื่อแล้วก็พึงทำนะคะเพราะนี่คือ
ทรงเห็นความสำเร็จและความร่วมมือร่วมใจของผู้คนทุกฝ่ายที่มาจากน้ำพระราชหฤทัย
สิ่งที่จะทำให้ ชีวิตมีความสุขและเป็นความสุขที่แท้จริง เพราะสุขมาจากข้างใน
และยังได้ทรงติดตามการดำเนินงานด้วยพระองค์เอง
สุขจาก เรื่องของ เศรษฐกิจ
อย่างความปลื้มปิติ
พอเพียงอย่างที่พระองค์ท่านทรงสอนนะคะ
และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ก็เชื่อว่า วันนี้
อย่าง ที่สุดให้ได้
ก็ ก็คงจะต้อง
ซึ่งจะเป็นกำลังใจให้ทุกคน
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
มุ่งมั่นที่จะสานต่อความหวังต่อไป
แล้วก็ ขอเป็นกำลังใจ อีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกท่าน แล้วก็ถ้าหากมีอะไรที่ตัวข้าพเจ้าจะสามารถช่วย ในเรื่องการสืบสานนะคะ แล้วก็รักษาแล้วก็ต่อยอดแนวพระราชดำรินะคะ ซึ่งเป็นไปตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ